สบายดี สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ มื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีมด้าสาวน้อยล้องชาน ทุกคนวันนี้น้องดีมจะพาทุกคนไปเฮ็ดบัวลอย จะเป็นบัวลอยที่แบบจังไดดีวะเฮ้ยแล้วก็แบบมีเรื่องจะเล่าด้วยแบบบ่ได้เฮ็ดบัวลอยธรรมดาเอ้ยมีเรื่องสีขิงเขาแหละเดี๋ยวทุกคนก็จะไปเดี๋ยวไปเอาใบเตยเพราะหมู่บอกว่าเอาใบเตยไปพร้อม จะไปเฮ็ดบัวลอยแล้วก็อีกขนมอันนึง ขนมยังบ่ฮู้แหละ เดี๋ยวไปรอติดตามชมไปด้วยกัน ตอนนี้น้องยีมมาเอาใบเตย ใบเตยแม่เวิร์นอยู่นี่ เนี่ย แต่แถวนี้มันจะมีต้นไม้หักหกด้วยแป๊บนึง เดี๋ยวลอดนี้ไปเอา ลอดเข้าไปนี่ นี่ อยู่ไหนหั่นใบเตย เออ ทุกคนช่วงนี้โทรศัพท์น้องดีมถ่ายกดถ่ายแล้วก็แบบแป๊บเดียวมันก็ดับเองก็แป๊บเดียวก็ดับเองน้องดีมก็เลยแบบบ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้อื้อนี่เอาแบบนี้โลดเฮ้ยมันอ่อนโพดบ่วะมันนี้ซะเนาะอืออื้อโอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดีมขอตัวเก็บอันเพิ่นเอ้ยหยังแล้วก็อ่าใบเตยอืมแล้วเดี๋ยวเก็บแล้วเราไปเจอเดี๋ยวเก็บแล้วเราค่อยไปกันเลย นี่ทุกคนน้องดีมได้ใบเตยมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปเฮ็ดบัวลอยแล้วก็อีกขนมอันนึงขนมอย่างบุโอเคนะทุกคนสั้นเดี๋ยวเราไปเจอ เดี๋ยวเราไปฮับหมู่ก่อนแล้วค่อยไปเฮ็ดน้ำกัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าหน้าตาที่เฮ็ดสิออกมาจังใดจะเป็นกินหรือว่าบ่เป็นกิน <laughs> เป็นครั้งแรกเลยของน้องเป็นครั้งแรกที่น้องดีมจะอันเฮ็ดบัวลอยเพราะว่าส่วนหลายน้องดีมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อโอเคไป ทุกคนตอนนี้เนาะเราก็มาฮับเพื่อนนะคะ นี
ลงคลิปแบบโมเมนต์กันสุดๆอ่ะ
่
โอ้มีเสื้อสีนุ่งแล้ว
<laughs> แบบ feel แล้วคนละสไตล์เลย เป็นยังไงเห็นข้าวนี้อันนุ่มไทย นี่ปะ
ไม่เอาสีอยู่แต่หนุ่ม
ช่วงนี้ก็สิมีความสุขหน่อยนึงยังไงมีนุ่มปะมีนุ่มปะมีนุ่มปะ
ตอนนี้มีนุ่มมีโฮดมีวัดเสียนวัดขึ้นดังอ่ะ
วัดขึ้นดังอู้ท้องฟ้าข้างหลังหมอกงามขนาดเลย
เราเขาเรียกเพื่อน
ฮะ
เขาเรียกก้นเบรกหรือเปล่า
ปะปาล่าสุดมาถามหมู่บ่ได้เข้าเฮือนหมู่อัดตูขังอายอกมันยังบ่มาจากเฮือนถึงซ้ำ
อัตตุขังอัตตุขังแว่น
ป่านนั้นวันนัดกันสิบโมงตอนนี้เลทสี่
ดำดำแหละ
เฮ้ย อีแม่บอกว่าห้ามแล่นตามผู้ชาย แล่นตามผู้หญิง
อันนี้ผู้หญิงบอกเขาเล่นเขาเล่นนำเขาบ่ทันเขาต้องขี่รถ
เออ
เขาเล่นนำเขาบ่ทันบ่
จะบอกว่าปนาฮู้จักคนนั้นย้อนนี่ แม่ซื่อได้แม่ซื่อได้
จะบ่รถทีเดียวติบักอึกับบ่มา
นี่ดอกไม้ ผู้สาว แฟนจะฝากดอกไม้ เชดา มากะเฮาบัดนี้
มันเฮาคนงามทำไมว่าดอกไม้อันนี้
เอเอมาลักดอกไม้ค่ะเจ้า
มันบ่แม่นดอกไม้
ตอนนี้เริ่มโมโหกับโทรศัพท์ละช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปก็เพราะว่าถ่ายแป๊บนึงมันดับถ่ายแป๊บนึงมันปิดเองแบบ feel แบบได้สิบปลายนาทีมันตัดสิบปลายนาทีมันตัด <sighs>
จืดจืดจืด
จ้าดา ดอกไม้ค่ะ โอ๊ย ตอนนี้คือมีอย่างขับตา
เธอ เธอผมเธอ ก้มลงสิหมดหมดหมด
ตามเพื่อน โทรตามเพื่อน อีอี และแล้วเรื่องวุ่นๆกันเลย เริ่มเกิดขึ้น
น้องอันสันว่าดีๆมีมารยาทในน้องน้องอยู่มเจ็ดอะไรปีหน้าน่ะ
เอาย่าแม่กูอยู่มเจ็ดปีนี้กูได้อยู่มเจ็ดปีหน้า
ทีนี้มันอยู่เลย
จ้าดา
เออเออเออมึงเอาน้ำยศใส่นี่เด้อ
เพื่อนเรามีกี่คนคะวันนี้
สามจากหกเหลือสาม
ห้องเลย
เมื่อใดเมื่อใดกับสาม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 
และ
เอา
ยี่
บอกแล้ว
นั่นเป็นอันนี้เป็นหมูสนิทเด็กอันนั้นเป็นหมูกระโปง
เอ
บอกบอกให้นับสามปีบุนับบุ
อถึก
ดิ
เสีย
ดิมึงเดินบอกว่าค่อยสูงทำบ้ามันเนี่ยค่อยสูงไกลบ้างอีก
เนาะ
เฮียไม่เฮีย
ก็หนู
เดี๋ยวเลยมันน้าบอกแฟนมันจัดการแหละ
เออแหละว่าแฟนมันตก
แฟนมึงสู้เถอะเด้อ
โอ้โห
เด้อ
เดี๋ยวบอกให้แฟนบินมาแต่ไทยนะมาตบจีอาเนาะ นั่นนะเนาะ
เฮ้ยบักสกปรก
ถึงไหนแฟนบนาจัดการอะไรเนาะนะเนาะ
ไอ้กันล่อเนาะ
โอ้ย
แฟนมึงน่าจะสูงประมาณร้อยหกสิบ
มึงจะตีกูวะ
มันรุ่นน้องตัวเว้ยใช่มันสูงสำตัวได้จังไหนโอ
เออแหละ
โอ้
คิดได้ไหมเอาเอาไปเตยกันไป
อ่า อ่า
บัมบัมบัมอยู่กับตารถ
เตยเจ้าอยู่ไหน เอาไหม
เจ จ้า เจ เอาเจบ่ได้ยิน อยากกินเงาะ น้องดีว่า น่าจะแบบบ่ค่อยทายขั้นตอนเฮ็ดบัวลอยดอกเนาะเพราะว่า <laughs> ทุกคนก็ฮู้ว่า อ่านแก๊งนี้เฮ็ดหยังบ่ตรงตามสูตรดอก เปิดตาม TikTok มาก็จักสิออกมาเป็นจังไดเนาะ <laughs> ก็เลยสิบ่สอนดีกว่าเดี๋ยวสิถ่ายได้บ่ถ่ายได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแบบตามขั้นตอนแบบเป๊ะๆบ่ได้ถ่ายหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
บ่บ่ไทยไทยต้องขั้นตอนเฮ็ดแต่บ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 อกว่ามัน
ใช่ถ่ายอยู่แต่แบบแค่แบบบ่ได้อธิบาย เพราะว่าบางอันก็ครบบางอันก็บ่ครบต้นลิงปีนต้นไม้
บ่ได้ปีนต้นไม้เขาเอิ้นปีนกำแพงกันเนี่ย
เออถ่ายให้ผู้บ่าวมันเบิ่ง
มันลอยแล้วก็ลงเลย
อ่าขอแนะอันหนึ่ง นี่เรามีที่รักเราเอาให้ แย่งกันทุนนะน่าเอ้ยรถคันนี้เท่เนาะรถของพ่อจีอาเป็นตำรวจ
อ้าว
น่ามักรถคันนี้นะคะเอาจับใส่กระเป๋าถุงส่งให้เมื่อได้บ่
อืมตอนนี้จะอ่านบ่มันยากมันยากกลับมันยากมันยาก
จ้าดา
เจ๊มึงขาสั้นตอนนั้นคุณหมาเจ๊
นะ
ขาสั้นนั้นน่ะ
ส่ง
มันเห็นมันอะไร
ช่วงนี้เราก็จะแซวๆเพื่อนว่า เธอมีที่รักแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ได้สามหน่วยสี่หน่วยนะ
เดี๋ยวมาเลยหนึ่งสอง
ตก ไปว่าล่ะ บ่ผ่านคำคอย
เนาะบ่พลาดเลย มากลำไยเพื่อนๆเอาให้นะคะ เก่งเถอะวะลูกสะใภ้ไทยนี่อืมเก่งเนาะ
ว่าเขินไหลต้องคงไว้ใต้กันแล้วแหละ
มูบอกคืนแล้วจะตกต้นไม้ตาย เนาะ ที่ตกต้นไม้วะ เก่งได้นะ นี่คือต้นไม้เก่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรู้สึกว่าต้องเอาที่ไปเมียนก่อนเพราะว่ามดแบบเยอะมาก
แล้ว
นี่ตอนนี้ทำไมย่องใบเตย ไม่บอก
อุ้ยเร็วเอาน้ำใส่หมดเชี่ย
มันที่เป็นวะนี่ อันนี้
เป็น
อันนี้สีสีฟ้า
อ่าดอกอัญชัน
ดอกอัญชันอันนี้ใบเตย
สีเขียว
หอม
สีเขียวครับน้องสีเขียวเจ๊มึงโทรศัพท์แม่มึงอย่าเล่นแม่เออ
โอ้โห น่ากูแพ้ได้เปิดแม่เปิดแม่
โอ้ย
ได้เรียบร้อยเอ็นแล้วกันค่อยเบิ่ง
นี่
หมู่หมู่ไว้หมู่สาวมาเล่นน้ำแล้วจะ
สี
มามามาให้เบิ้งให้
มาเล่นโทรศัพท์สิวะ
เบิ่งสีเบิ่งสี
เบิ้งให้เบิ้งว่าเป็นเป็นแม่
เบิ่งสีนี
อ๋อ นี่
่ นี่ยังอ่อนอยู่มันต้องย่อง เห็นยังบอกว่า
เห็นเห็น มาเบิ่งย่องต่อเนาะ
อย่างวะมึงมึงถ่ายดีๆดู
มาเบิ่งต่อ
ดู
มือกล้องเมื่อมือกล้องติดเกม
มึง โส่ประจานนะมือกล้องมันเล่นน่ะแล้วมันมายอมถ่ายคลิปเขาน่ะ
ถ่ายเลยดิ
เร็วเร็ว
โอ้เจอลูกซองเลยเนี่ยโอ้เป็นบ่น้องเป็นบ่น้อง
เคเลยไปไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวซิมี่ก็จะได้
เฮ้ย
นี่นี่อวดอวดอวด น้องดีมเฮ็ดตวหมาคือบอเหมือนไหมเอ้ยอย่าบังมืด ดอกไม้จีอาเฮ็ดหยัง นี่ใครดูออกบ้างว่าเป็นหมาหรือว่ามิกกี้เมาส์ คล้ายๆมิกกี้เมาส์เนาะ นี่เพื่อนมีสามคนนะคะ
มาทางนี้แล้วมัวนะ นั่นนั่นเขามาคนละ
เพื่อนเรามีแค่นี้นะคะ โอ้ยอกหลายคนอยู่แต่เขาเจ้าบ่ทัน
เขาจะบุกแล้วมันก็นุ่ยวะ
ชาดา น่ารักไหม
เท่ก็
อันนี้ปนาเฮ็ดให้ อันนี้น้องดีมเฮ็ดเอง ใส่หม้อ อันนี้เอาเนาะในการต้ม อันนี้ไม่อย่างนี้จีไว้ชิซุกให้อยู่อ่ะ
อันนี้มันข่า
บ่แม่น
อันนี้มันคน ปิกาจู
เอาบ่ได้ไปสังเกต
นี่ดอกไม้ น่าน่ารักไหม ฟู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 
โอ้เกียหมด
อ้ามืด
ความรัก
ไปแล้ว
ทำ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 อย่างวะ เดี๋ยวจีเอา
แป้งแป้งค่อยมันมาละ
ได้อยู่อ่ะ นี่โซกันโซกันโซกัน
ว้าวสี่แป้งค่อยชิมมันหมดแล้วอ่ะ
ยังเนาะ มาสวย
เฮ้ย
มันเลย
มึงกินตั้งบ่ได้ป่ะนะ
ไม่ได้ไม่ได้
บวมลงเลย
พอแล้วเอาลงไล่ไล่
ลุงล่ามัน ลุงล่าตัวยี่ลุ่มมันฟูก่อนละตัวเชิงมันบ่ฟูระวังเด้อน้องเด้อ
เออโอ้มันติดกันนะ
ติดกันเหรอ
เออ
เดี๋ยวมานี่ ยังมานี่
โทรศัพท์
เออบุบุติดบุติดแล้วบุติดแล้วเด็นี่โอเคปะกัน
ติดมันบ่ติด
ปะไว้มึงไหม
ง้อมมันบอกเป็นยัง
แป้งอ่ะ
นี่อยากสวยนี่เดนเดนเป็น นี่ดอกไม้แล้วก็หัวใจเห็นไหม แจ้งบอก ว้าว ตัวนี้แหละ
มาสีรอดหรือสีล่วงบนลอยเขา
โอ้พวกน้องสองคน
โอเคเดี๋ยวให้มันฟูแล้วก็แบบมันลวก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 แล้วแล้วค่อยต้มกะทิบอก
เนี่ย
ใช่ปะ
โอเคไปเลย let's go
ไปไส
ไปนั่งค่ะ
นุ้ยทุ่มๆสุด
เอามันสุกไปว่ะหรือว่าสุกซา
สามนาทีสี่นาที
โอ้ยเพิ่แป๊บเดียว
มั่ว หนูต้องติดสิ เนี่ย
เอา
ว้าว
ว้าว แม่งโอ้
บัวลอย
บัวลอย
ก็บอกแล้วมันมันสู้มามันชี้ยากแม่ดิ้นกินวะดิ้นกินแท้วะ
ว้า
บัวลอย
บัวลอยมันสุกแล้วสบ
สู้เลยมันลอยไปนี่แหละ
เนาะ
อย่าล้างไปล้างดูไปล้าง
กูไปทำโอ๊ตก่อน
นี่แหละ
มันคือแบบบ่สุกว่ะ
อืม ตักออกมาหนึ่งละกาวห้าก่อน
ใส่น้ำหน่อยโพดนี่ว่ะ
นี่ อุ้ยฮ้อนอุ้ยฮ้อน
สุกบ่
ฮ้อนสิแม่แดะ
จังไหน
จืด
จืดเลยเนาะยังไม่ได้ใส่อันนั้นเทื่อเลย
สุกแล้ว
สุกละตักออกเลย
อืม
ทำเสร็จแป้งข้าวเจ้ามากูบอกเลย แข็งแข็งแล้วยำมากรุบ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 แล้ว
นี่อะไรได้ปะ
ตักออก
ล้างไหมล้างไหม
บใส่ถ้วยอื่นก่อน
นี
ล้างไหมล้างไห่มไหมไหม
นี่
ใส่สองคน
หน่อยแท้
ใส่หลายๆโลละโบน้ำกินยาบอกว่ามันน้ำพอกกูเนาะ
นี่
พอแล้วเออ
ประมาณนี้มันบ่
เย้มันติดอ่ะ
ตักออกแล้วก็ต้มอีกจนแล้วแล้วค่อยต้มน้ำกะทิเนาะ โอเค
คิวน้ำแปลก
จัดไป เอามันคุ้นเนาะ มันแปลงไง
มัน
ทุกคนว่ามันสิออกมาเป็นจังไดเออแซ่บแน่นอนถ้าเบิ่ง
ทำมดไหม มดห่วยเลย
ๆฝุ่นตกเอ้ย
ชื่อว่ามันกลับหลังอ่ะ
ไม่ได้กูผิดหวัง
อีกไงหนึ่ง
มันสีร้อนแล้วอีกน้อยนึงเนี่ย
เจ๊
มาทายมาทาย
ปึ๊บมาถ่ายไว้จีนะ
เกี่ยวกันนั่นน่ะ
นี่ยังมีสมาชิกมาร่วมอีกคนหนึ่ง
ที่เหลือ
ชื่อนี่
หน้าตาเป็นไง
สวย
โอเคเลย
ปอเจนำ
มารดาเจ้าเสียแล้ววะ
เฮ้ย บ่วงบุพอกันจีก็เอานั่นซะ โอ้ย
จีบมันเราบ้วงตัวนั้นมึงมึงบ้วงจีบไหม
บ่วงแบบจองบนบ่วงมันต้องบ่วง
มันแบบบ้วงที่แบบเป็นบ้วง ไอ้บวงอัน
เห็นไหมเปลี่ยนป่ะ
มึงไป มึงด้วย
เจเปลี่ยนมาดู
เห็นไหมบ้ง
บ่วง นี่
สีไหมสีไหม
ซิมซิมซิม
มาขอคำหนึ่งพอละ
โอ้คำหนึ่ง
มันสีแซ่บพอเหรอ
หมดเลยเฮลตี้สิ
จืดว่ะเขารู้สึกว่ามันหวาน หรือว่าเขาไปเองหรือเปล่า
อันนี้มันหวานแล้วเด้
เนาะ ก็ว่าหวาน
น้ำหวาน
เพราะว่าตอนบัวลอยน่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
บัวลอยบัวลอยไม่ได้ใช่อย่างเลย
ไม่ใช่น้ำตาล
เขาใส่แต่มันใส่
ใช่แต่มันใส่เลยนะ
นี่น่ะนี่น่ะมันใส่นี่น่ะนี่น่ะ
มันอีเตียนเตียนนะ
แซ่บเผ็ดเก็บอิ่มเลย แซ่บเผ็ดจนอิ่มเลย
ว้าว
ขนาดยังเรียกว่าถมเอ็นมาถมทำเลย
เสร็จจ้าอุ้ยเฮีย
โอ้ยายดูมันนี่
ป้ามึงนำ อือหือ อย่ามาสิ อืม อืม